สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันสิ้นปีนะคะสองสาม วันนี้ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรนะคะที่ใส่แว่นเพราะว่าช่วงลูกป่วยนะคะ ก็ ดูแลเฝ้าไข้แล้วก็ ตาบวมไม่อยากโชว์เลยว่ามันไม่สวย อันนี้ไงไม่สุภาพต้องขออภัยด้วยนะคะโอ้ลูกชายเล่นเออนั่นอะไรคะลูก <laughs> มาเม้าส์มอยส่งท้ายปีเก่าสองสามนะคะ ก็ปีนี้ ก็จะมีเรื่องต่างๆมากมายอยากจะเล่านะคะ แต่ว่าอุ้ยลูกกำลังปาระเบิด <laughs> ปีนี้ก็เป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่ค่อนข้างจะวุ่นวาย ก็ ปีนี้มันก็จะมีผ่านประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ชีวิต แล้วก็การเรียนนะคะ ซึ่งปีนี้ มันก็จะมีกฎระเบียบใหม่ที่ใกล้จะเข้ามาขอเม้าส์มอยนิดนึงนะคะ ของฝรั่งเศสนะคะ เนื่องจากว่าจะต้องสอบผ่าน เอ่อเพื่อให้ได้การ์ดวีซ่าสิบปี ตอนแรกเนี่ยแอนก็เรียนมาเมื่อปีที่แล้ว แต่คราวนี้ยังสอบไม่ผ่าน แล้วก็มีเรื่องของการสอบขับรถนะคะ ขับรถซึ่งจะต้องเอ่อสอบข้อเขียนนะคะ ซึ่งจะต้องได้ประมาณเอ่อข้อสอบมีทั้งหมด สี่สิบ ข้อ ต้องผ่านเกณฑ์เนี่ยจะต้องได้ประมาณ สามสิบห้า ปิดได้ห้าข้อนะคะ แล้วก็การสอบเนี่ยไม่จำกัดสอบได้ทุกวันเลยนะคะ ทั้งเดือนเลยนะคะ แล้วก็หลังจากสอบผ่านเนี่ย สามสิบห้าคะแนนพอได้มาเนี่ยก็จะต้องนำใบข้อสอบเนี่ยไปติดต่อกับโรงเรียนที่จะไปเรียนขับรถนะคะ ซึ่งก็จะเป็นระดับถัดไปมันก็จะมีความวุ่นวายหลายอย่างนะคะ แล้วก็จะมาเรื่องของวีซ่าอ้าว อะไรก็ยังไม่สำเร็จจะเปลี่ยนกฎกฎหมายแล้วนะคะโอ้ขอมอมอหน่อยค่ะ สัญชาติเนี่ยมันก็ได้ยากนะคะ มันต้องระดับของการสอบเนี่ยมันต้องเป็นเบเอิงแต่ดั้งเดิมนะคะ แล้วก็สำหรับการต่อการ์ดเดอเซจูหรือเรียกว่าการ์ดวีซ่าสิบปีเนี่ย แค่อาเดอนะคะอาเดอซึ่งก็ยังไม่ประสบสำเร็จนะคะ มันจะมีการเรียนของการฟังพูดอ่านเขียน คราวนี้ตอนที่แอนสอบครั้งที่แล้วเนี่ยแอนจะตกเรื่องการฟังอ่าส่วนเรื่องของการอ่านก็ได้ แต่ว่ามันแขกคะแนนมันหน่อยนึง ส่วนการฟังเนี่ยขาดไปสี่คะแนนค่ะ คุยกับอาจารย์ฟังพูดอ่านเขียนเขียนผ่าน คุยกับครูผู้ผู้สอบผ่านนะคะ ส่วนเรื่องของการฟัง คะแนนคือสองร้อยเนาะได้ร้อยเก้าสิบหกค่ะไปสี่คะแนนค่ะ ส่วนเรื่องของการอ่านเนี่ยตอบเอ่อตอบอาจจะได้ไม่ไม่เต็ม ก็เลยอันนี้ไม่ผ่าน แต่รวมๆแล้วเนี่ยที่ไปสอบกับ ที ซี เอฟ นะคะ ถ้าผ่านสามในสี่ก็ถือว่าเขาให้ให้ อา เดอ ก็คือได้การสิบปี แต่ครั้นี้ช่วงนั้นที่ไปสอบเนี่ยมันได้สอง สองในสี่ก็คืออ่าอ่านกับ เขียนอ่าไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะ พูดพูดกับครูนะคะ กับเขียนนะคะ แต่ครั้นี้มันตกเรื่องของการอ่าการฟัง ฟังข่าวไปสี่คะแนนก็เลยได้ในส่วนของเกณฑ์สองในสี่ก็เลยทำให้พลาดไปในปีที่แล้ว ตั้งใจว่าปีสองสี่จะไปสอบใหม่เพราะว่าต่อการ์ดได้ทุกสองปีนะคะ ปีหนึ่งก็เอ่อสองร้ อยยี่สิบห้ายูโรนะคะ ก็เป็นเงินประมาณ เทียบเงินก็ประมาณ แปดพัน ยังไม่ถึงหมื่นนะคะแต่ว่าก็ถือว่ามันก็เป็นค่าใช้จ่ายแต่ว่าค่าสอบเนี่ยไม่ใช่ฟรีนะคะสอบครั้งหนึ่งเนี่ยก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบยูโรเทียบกันแล้วเนี่ยค่าสอบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบยูโรถ้าสอบผ่านจ่ายสองร้อยยี่สิบห้ายูโรซึ่งมันก็ราคาใกล้เคียงกันถ้าไม่คิดว่าตัวเองมั่นใจว่าจะผ่านก็จะไม่ไปสอบเพราะว่าค่าสอบเท่ากับการจ่ายค่าค่าค่าต่อการ์ดอะค่ะคราวนี้ มันไม่ใช่ว่าสอบฟรีถ้าสอบฟรีไอ้เขาบอกเลยไปมันทุกวันเลยทุกเดือนเลยจนกว่ามันจะผ่านมันแพงค่ะหาเงินไม่ได้ค่ะหาเงิน YouTube อยู่เนี่ยค่ะค่าสอบค่ะ แล้วก็คือตั้งใจว่าปีหน้าจะไปสอบให้ผ่านเนาะวันปีนี้ลุยกับกฎจราจร แล้วก็ทำ YouTube แล้วก็ปีหน้าตั้งใจต้องผ่านแน่นอนปรากฏว่าเปลี่ยนกฎหมายใหม่ค่ะ แต่เดิมเนี่ยดูลูกชายนิดนึง อาเดอเนี่ยก็คือการ์ดสิบปีวีซ่าสิบปีเนี่ยอาเดอก็ถือว่ามันก็ไม่ง่ายแล้วเนาะตั้งใจว่าปีหน้าผ่านอ้าวเปลี่ยนเป็นเบเอิงค่ะเบเอิงนี่คือสัญชาติมันทำไงก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าตามความสามารถแอนมันยากสำหรับแอนคนอื่นอาจจะอาจจะเป็นไปได้คนที่เขาเก่งกว่าเขาก็ยังไม่ผ่าน ที่เก่งกว่าเรานั้นเรามองที่สูงกว่าคราวนี้ แอนก็เลยคิดว่าโอเคฉันเอาแค่อาเดอพอฉันขอแค่สิบปีฉันไม่ต้องต่อต่อเงินค่าสอบเอ่อค่าวีซ่าปีละสองเอ่อสองร้อยยี่สิบห้ายูโรอ่ะมันก็แปดพันกว่าเนาะเปลืองเงินสามีอ่ะงานก็ไม่ทำโอเคฉันจะเอาสอบให้ผ่าน กฎหมายใหม่มาบอกว่าสัญชาติแต่ก่อนเป็นเบเออจะเป็นเบเดอแล้วก็จากการสิบปีเนี่ยอาเดอก็จะย้ายเป็นเบเออซึ่งเป็นเบเออเนี่ยแต่เดิมนี่คือสัญชาติอ้าวงานนี้ไม่ต้องจบกันพอดีค่ะก็เลยคิดว่ามันทำยังไง เพราะว่าเบเออเราไม่เคยคิดว่าจะเอามันยากแต่การว่าเขาย้ายเบเออมาเป็นสิบปีเนี่ยปีหน้าเนี่ยถ้ากฎหมายเขายอมรับตายก็เลยบอกแฟนว่าคุณคงต้องต่อให้ฉันทุกสองปีแล้วมั้งฉันคงไม่มีโอกาสผ่านเดี๋ยวปีหน้าว่าจะลุยค่ะก็ ปีนี้ก็ ทยอยทยอยทยอยศึกษาแต่ก็มีข่าวดีนะคะ แต่ยังไม่บอกว่าคืออะไรมีข่าวดีแล้วมีข่าวดีสองเรื่องสองเรื่องในปีนี้ เอาไว้บอกปีหน้าเนาะปีสองสี่เพราะปีนี้มีแต่เรื่องอะไรที่แบบ ได้ดีมาแล้วก็ข่าวร้ายติดโควิดจบโควิดมาเสร็จลูกชายกับสามีติดไข้หวัดใหญ่เพิ่งจะหายไปค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะคะยี่สิบเก้าธันวายังไงก็มาขอโบกลาปีร้าย โลคาให้หายไปแล้วก็ปีหน้าปีใหม่นะคะปีสองสี่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะกับความโชคดีปีหน้าจะเอาความสำเร็จมาแล้วก็จะมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของการไปเรียนนะคะ แล้วก็ เออก็ยังไม่แน่ใจแต่ว่าจะพยายาม สอบให้ผ่านก่อนที่กฎหมายจะเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ทักทายเพื่อนๆยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ แล้วในคลิปนี้มาส่งท้ายปีเก่านะคะ ปี สองพัน สองพันยี่สิบสาม ของฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของไทยแลนด์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป คลิปนี้ถ้าไม่มีสาระยังไงก็ถือว่าเป็นการทักทายนะคะ ของไทยออกกล้อง แต่ว่า แว่นตาตัวนี้คือตรงนี้ค่ะ อายถุงตาโบเลยไม่อดนอน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ พูดเร็ว เดี๋ยวลูกชายกวนค่ะ โอเคค่ะ โอโควัวอาเบียงตู และพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วยเก็บความหอมธรรมชาติของกาแฟไว้ได้อย่าง
ท้ายนี้ส่งท้ายปีเก่านะคะ ขอให้ปีใหม่ทุกๆคนมีแต่สุขภาพพลามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ไม่มีโรคไม่มีภัยนะคะสำหรับขิงเนี่ยนะคะ สมุนไพรธรรมชาติเนี่ยเป็นตัวรักษาโรคที่ดีที่สุด ไข้หวัดทุกชนิดดีมาก ไม่ว่าจะเป็นอาการแก้หวัดแก้เจ็บคอนะคะ อันนี้ เอาเปลือกออกแล้วก็ต้มลงไป ช่วงเป็นหวัดไม่ว่าจะโควิดไข้หวัดใหญ่ ทั้งบ้านรักษาอาการด้วยการทานจิบ น้ำขิงนะคะ ทางนี้ฝรั่งเศสรักษาทุกโรคด้วยยาพาราค่ะ เชื่อเลยค่ะว่าทุกโรค พาราอย่างเดียวจบค่ะ เราเราเราจะไม่พึ่งพาแค่พารานะคะ น้ำขิงก็ช่วยได้นะคะ สมุนไพรไทยที่ดีที่สุดค่ะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ